SanMinifarm สวัสดีครับนะ อ่าของใครนี่ของทำแม่ก้อมครับนะ สี่สหายหายไปใส่สหายหนึ่งครับนะ สี่ตัวผู้ทั้งหมดครับนะอันนี้ของแม่ก้อมพอจรัดนะครับนะ ลูกไปเห็นจะกินมันเรื่อยๆครับนะ น้ำตาลเฮาส่วน ทีมงานเพิ่นกับพุ่นไปพุ่นแล้วครับนะ กินไปกินลูกเขาพุ่นแหละ เขาไม่กอมเลยนะลูกแม่เขียว ลูกสาวใหญ่เพิ่น แล่นมาให้เพิ่น ลูกไปใส่ไปเห็น กินแต่เจ้าของ วัยรุ่นก็เล่นไปตามภาษาครับเนาะ ก็ขึ้นโน่นครับนะถือว่า สองสามมือแล้วครับนะแต่บ่ได้มาเวิงครับนะ เพิ่นขึ้นมาได้สองสามมือแล้วแต่มาเลี้ยงอยู่ครับช่วงมาเลี้ยงอยู่นี่ก็ ปล่อยแล้วก็ มานำเบิงเอาบาดนี้ ขึ้นมาโน่นโน่นปกตินี่ถ้าทุกปีนี่น้ำจะแห้งแล้วนะครับน้ำบริเวณนี้ แต่ปีนี้น้ำ ท่วมขึ้นมาไกล ขึ้นมาไกลว่าท่านแห้งหญ้าก็เขียวอยู่ครับนะแต่ว่า นี่ครับทางนี้ไม่กลัวมาแล้วเอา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 สามีฟ้าไปนกเขาครับไล่มาก่อน เอ้ยครับบ่แม่นละบ่แม่นละ มันหน่อยครับมันหน่อย เห็นบ่แม่นเขาเจ้าของมา เบิ่งก่อน ของพ่อเจดครับขึ้นมานั่น หน่อยเพิ่นบ่มีนะ หน่อยผู้ใด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาไหม เฮ้ย เบิ่งของไผเบิ่งใกล้ก่อนครับ เฮ้ย เอามาดู เอามา เห็นบ่ ใกล้ๆกัน มันสองดื้อไปแล้วนะเพิ่นเฮ้ย เอามา อืมอืม น้องเพิ่นบ่ มันเป็นน้องเจ้าของแล้วครับเนี่ย บ่แดง ไปน้ำเพิ่นนี่จะเป็นของเพิ่นครับเนี่ย พูดครับบ่แม่นแล้วของเพิ่นครับของพ่อเจดครับนะ นี่ของพ่อเจด ซึ่งพ่อเจดนี่บ่ครับนะทีมนี้ ไป ครับขึ้นโน่นมานี่ครับเนาะ SanMinifarm ก็บ่เห็น พูดครับห้องญี่ปุ่นน่าจะแม่นครับ เออของเพิ่นครับนะ เพิ่น ของเจ้าของไปใช้ปูนครับยางอยู่ไกล แม่มันเอิ้นครับ พูดแดงๆครับนี่โน่นนี่ก็แห้งนะครับปกติ ปีนี้นี่ ท่านได้แห้งอยู่ครับนะ หญ้าอุดมสมบูรณ์อยู่ ปีนี้นะแต่ว่า สำหรับควายนี่ถือคิงครับแต่สำหรับงัวนี่บ่อนี่เอานี่ของพ่อว่อนครับนะพ่อว่อนแม่ดอนขึ้นมาพี่ นะ บ่กินครับหลายแท้บ่กินนะครับนะบ่ทันได้ขึ้นมาฮอดนี่ครับนะ SanMinifarm ห้องอยู่พุ่นนะ นี่ของ เอาแม่ก้อม ตัวที่สามที่ว่าครับนะ นี่ ของพ่อตี้ครับนะในหูก็ขึ้นมาครับขึ้นมาโน่นหมดครับนะ จะมีของพ่อตี้ครับนะด้านนู้นแม่ก้อมต้น ผู้แม่ลูกตรงนี้ครับแล้วก็ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้จะเป็น ของแม่ดอนพ่อว่อนของพ่อว่อน แล้วก็พอมีไปพุ่นแล้วครับนะ พอมีไปพุ่นแล้วน้ำ ของมันด่วนครับบ้าน ต้นสูงครับนะ ของแม่ก้อมครับตัวนี้ ตัวนี้มันเปิดราคาอยู่ครับนะเปิดอยู่ยี่ สองหมื่นครับนะตัวนี้ สองหมื่นมาสั่น ใจก็มา สอบถามได้นะ ก็จะรับแม่ก้อมนะคนในพื้นที่นะครับนะ มาสอบถามได้ ครับเมยครับนะ อันนี้ก็จะเป็น แม่ก้อมเหมือนกันนะเขียว แดง SanMinifarm ลูกน้อยก็อยู่พุ่นครับซึ่งโน่นกำลังมาครับ ครบสามบ่ คือสองครับ หาตัวหนึ่งครับ หาลูกแม่แดงตัวหนึ่งครับนะ อ้าวบ่แม่นแล่นน้ำเขาพุ่นบ่ครับตัวนั้นบ่ครับนะ ผมมา ย่านอยู่ครับนะ พุ่นไปแล้วน้ำเขาอยู่พุ่น มันนี่มาอยู่ครับนะครับ ลูกแม่แดงครับไล่ไปเอากันครับนะ เอาลูกมาทำไม เฮ้ย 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 เอาลูกมา เฮ้ย เฮ้ยเอาลูกมา สองพนอขาดหนึ่งพนอ เอามา มาแล้วแล่นมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้แล้วครับอ่ะกลับบ้านกลับโอ้ยโอ้ย ไอ้ เฮ้ย ไปบุญบุญ อ่ะ เฮ้ย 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 ไป เฮ้ย ไล่ออกไปพุ่นครับลงกันครับ เฮ้ย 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 ยังนะเขาอย่างนี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปดู เฮ้ย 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 ไปดู เฮ้ย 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 อืม เฮ้ย ครับตุ่มเต็มแล้วครับ เฮ้ย ไป ตุ่มขึ้นลายละ ไปคือเก่าครับมาอยู่ ลัมปีสกินอีกแล้วครับนะ โอ้ปวดหัวครับ น้ำแกงเต็มตัวแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่ อ่ะปล่อยครับ ขึ้นเต็มขาละคือเก่าครับ พูด ไปหัวกันคือเก่าครับนะ อะไรกับอยู่ครับ เอา เอาอีกแล้วครับ ไปคือเก่าออกกันบ่ได้ครับ เราไม่ฟังกันไปเอ้ย เอ้ย ไปอีกแล้วครับนะ พูดไปตัวทีครับไปดักทางพูดแล้วครับนะ อยู่นี่ซ้ำนี่ครับนะเดี๋ยวขี่รถไปดักมันก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมครับกับสวัสดีครับ